สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำวันที่หนึ่งถึงสิบหกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกรกฎค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิตเดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกรกฎค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกล มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับ ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า บ้านรถที่ดิน สิ่งของมีค่าจะมีเข้ามาค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ช่วงนี้หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาที่ต้องจัดการ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง การเดินทางจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ อาจจะเดินทางไกลต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือต่างประเทศไปเลยก็เป็นไปได้ค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวีคุ้มครอง จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนเงินตกเบิก เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ แต่หัวใจคือความเจ็บปวด คือความทรมานใจ การพลัดพราก การจากลา ความรักที่ห่างไกล หรือความไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ คุณจะได้เดินทางไกลต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ จะได้โชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อการเซ็นการเบิกการกู้เอกสารต่างๆที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ สี่ซ่าห้าแสนล้านสองล้าน การเงินของคนเราไม่เหมือนกัน แต่ชาวราศีกรกฎจะเป๊ะปังเรื่องเงินมากๆ การเงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามาในมือค่ะ แต่เรื่องกลุ้มใจทุกข์ใจเป็นกังวลใจก็ยังคงมีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้คุณต้องเครียดต้องวิตกกังวลใจ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ การเดินทางไกลต่างประเทศจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ เงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา ดาวการเงินของชาวราศีกรกฎค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เงินทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กจะมีเข้ามาในมือค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีที่สะสมไว้จะทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ดวงดาวดวงความแห่งความโดดเด่น ดวงแห่งความสำเร็จจำเป็นของชาวราศีกรกฎค่ะ เดอะสตาร์ขึ้นมานะคะ ความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ ช่วงนี้จะอีลุงตุงนางในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ หรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่ ระมัดระวังในเรื่องของความรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าด้วยค่ะ ช่วงนี้จะได้เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับต่างชาติ ต่างภาษา การเดินทางไกลต่างประเทศ จะมีโชค มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ โชคฟลุกๆกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ อย่างที่บอกชาวราศีกรกฎดาวการเงินค่อนข้างดีมากๆค่ะ จะได้ทั้งเงินตกเบิก จะได้ทั้งเงินโชคลาภการเงินค่อนข้างดีมากๆค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีกรกฎเกณฑ์การงาน เหนื่อยกับการงาน แต่ก็จะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแม้จะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง แต่คุณก็จะแก้ไขในเรื่องงานออกไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดอาจจะมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ มีคนเข้ามาแต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ แม้กระทั่งคนที่มีคู่ระมัดระวัง หัวใจของความเจ็บปวด การพลัดพราก การจากลา หรือรักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้น แต่การเงินค่อนข้างดี โชคลาภ เสี่ยงโชค เสี่ยงดวงได้ เงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามาในมือค่ะ ส่วนในเรื่องของเอ่อ การเดินทางไกลนั้น แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แม้จะมีอุปสรรคปัญหา แต่คุณก็จะแก้ไขจัดการไปได้ การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ